สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลงทงลงทาตอนสายๆกับบรรยากาศแดดจ้าโอ้ยรถแมคโครพี่น้องจังไดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ในเด้อจ้าเด้อแสดงคอมเมนต์มาแน่อย่าเพิ่งเบื่อยายเด้อเดี๋ยวยายก็มาแล้วยายก็รีวิวทางกรุงเทพให้เบิ่งแล้วนะจ้าเนาะยายไปเที่ยวไปไหว้พระไปลุยเลยพี่น้องนี่ตาทองมาแล้วพูนเพิ่นอ้วนเพิ่นเพิ่นมา
สวัสดีครับ
อ้ายพี่น้องมายามสายๆแหน่เพราะว่ากลับเพิ่งกลับมาเจอจากทำธุระนะจ้าเนาะไปตาทองลุนเลยไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศเขียวกระจี้กับแดดไปลุยมื้ออื่นเด้อจ้าพี่น้องมาทำบุญถวายเพลน้ำกันเด้อจ้าที่วัดแจ้งวัดแจ้งบ้านหัวนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าเด้อเพนตำบลเป็นวัดสุดท้ายของตำบลเด้อจ้าเด้อมาเด้อพี่น้องวันที่สิบห้าตัวนี้วันที่สิบสี่พรุ่งนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยตาทองจ้าเอ๋ไห
อ้อโต
โอ้ <laughs> พี่น้อง
โอ้ยมื้อนี้แดง
มื้อนี้ <laughs>
แนวละเด้อพี่น้อง
มากินเหี่ยวนะบ่มาสายๆตาทองเอ้ยแม่นคนเกี่ยวหญ้ายามไปละมั้งนี่ <laughs> ไปลุยต่อพี่น้องท้องมาเบิ่งดอกก่อนเด้อพี่น้องมาไหป๊าดอุ้ย
ยังแต่น้ำตาลเหมือนพี่น้อง
เอาคือ
ได้
มาสายป่ะ
โอ้ยัง
อุ้ยนั่นปลาดุกมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ยังเป็นเป็น เป็นพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอ้ยหมานดอกอ่าตาทองสิเท่ละเท่ให้เบิ่งแล้ว
ผมพอแก่งบ่
ได้เป็นหยังสิบ่ได้พอแกงนี่นั่นโอ้ย
หมดก็ครบ
นั่นหมดก็ครบพุ่นนะเออเหมือนยังหมดแล้วพี่น้องนี่นี่อ่ะมันตาทองเสียใส่ไว้ลบคืน วางไว้ที่เดิม นี่
ต้องหมองเก้า
นี่ ไปพี่น้อง
เออ
เบิ่ง ไม่ยังเพาะเขาไม่ยังคือเด็ดออก
ดอกกะเหล่า
มันเป็นดอกอะไร
ดอกกะเหล่า
ดอกอะไร
ตัวมันขาวพี่น้อง
โอ้ตัวมันขาวเพิ่นนะ โอ้นี่มึง รวงข้าวสวยๆงามๆเขียวๆ โอ้อีกบ่พ่อ จินเดือนนี่กะ เหลืองแล้วเนาะพ่อ ไอ้ อุ้ย
เหลืองแล้วตัวแดงมันก็เหลืองแล้ว
อืมแม่น
มีบ่ดอกพี่น้องมันดีบ่
เออ
ไหน โอ้ยตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวหนึ่งพี่น้อง
ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันหลังละโต
มันอยู่มันนังกะโต เออ
บ่ต้องตีใส่หรอก
อ่า ทองเก็บอีกนะ
ติดใส่แล้วล่ะพี่น้อง
อืม นี่ตาทอง ใส่ลงไว้อีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ไป เดินต่อไป มีหยัง หมานบ่
บ่เห็น
<laughs> ไหน
บ่ถือกี่ละพี่น้องบ่ถือ
บ่ถืออีกแล้วพี่น้อง
อุ้ยเนาะ
<laughs> ลุย
นี่ล่ะ
ตาทอง โอ้ยลุย พี่น้อง ได้ ได้อยู่ได้พอแกงอยู่ได้หนังแกงหน่อยหนึ่ง แม่นไปลุยต่อตาทอง ไปพี่น้องมาหลุนมึง หลุนกันนะ
นี่แล้วนี่เปิดเปิดเปิดปากไว้ก่อนถ่ายใส่เลยแหละ
เปิดปากกัน <laughs> ไหนพี่น้องเห็นบ่
นี่นี่บ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยป่ามีอยู่พี่น้อง
มีบ่
มีอยู่น่ะ
มีอยู่นะ
สองสามตัว
อืมไป
สองสาม
จับล่ะ อืม งานอยู่
หนึ่งเหรอ สองอุ้ย
อืม
สาม สี่
อืม
ห้า
อืม
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
อืม
เก้า
อืม ว่ามีสิบบ่
สิบ
อ้าว
สิบ เอ็ด สิบสอง น่ะสิบสองอีหลีพี่น้อง
สิบสอง โอ้ยตาทองบอกเลขบ่ หมานหมานอยู่ตัวพี่น้อง
สองหลุมสามหลุม
สองหลุมสามหลุมกับหมานได้คือกันแหละรอบอีกเนาะ ไปลุยต่อพี่น้อง
หยังอ่ะ
นั่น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 
งูบ่ งู
ฮะ
งู
หมองู
งู
น้องงู
งูตัวเดียวนี่
เอาบ่ มาแต่ใส่
มาน้ำนี่
<laughs> หมานอยู่ด้วยจ้าพี่น้อง จะต้องเอางูออกก่อนนะ นั่น
อืม ป้าก็ดีดออกสูง อ้วน
ยิบใส่พอ
แน่ ว่าแต่มันเข้าไป
อ่า เดี๋ยวตาทอง
อืมใส่โป๊กไว้อยู่แล้วพี่น้อง
ตีไปเองก็มายามอีกไป ย่างโอ้ยตาทองย่างไปละ
มามาครับพี่น้องมา
โอ้ย บรรยากาศท้องทุ่ง ลมแห้งเนาะพ่อ บรรยากาศลมวอยวอยคิดหอดยายจะไม่กล้าบ่ <laughs> เอ้ยยาย
ยายจะมีปากกันนอนเยอะครับ
นอนเวียน <laughs> ไปลุย ไปลุย เปิด
รอบ
<laughs>
ปากตาย
อืม โอ้ย นี่ปาดพี่น้อง ปาด ปาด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  หมานอยู่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เอ้ย มายามสายมันก็
ตาย
ตายหมดพี่น้อง รีบไปธุระ ตาไปธุระบ่ได้มายาม เลยพากันมาสายๆเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยมันหลายโพดติพ่อ
มันมันโล่งมากเนาะไม่
มันลง อุ้ยนั่นนั่นนั่นปลาคอสิออกปลาคอสิออก
ออกมาเลย
<laughs> บ่ลงเลยน่ะพ่อ บ่ลง
อ๋อตัวนี้มันคัดเนาะ
ดึงออกก่อนเออ นั่นละ ว่าใส่ไหมนี่ ตึกนั่นละ
เอื้อ
อืม
ออกไปได้จังได
อุ้ยนั่นนั่นนั่น มันสิพง
อุ้ย ห่วย
มันสิพงมันสิพง
มันสิลงหลุม
มันสิลง
ลงน้ำ
มันสิลงน้ำ อื
<laughs>
มเอา
ตัวหนึ่งได้ดีเด้อ
นั่นแหละตัวหนึ่ง นี่ พี่น้อง ว้าดเต็มคาราเบลว้าวุ่นเลยทีนี้พี่น้องนึกว่าในสิบ่หมานหมานแล้ว
คือเก่า
หมานคือเก่า ในน้ำ ในน้ำมีมีในน้ำมีเอ้ย ในนามีน้ำ แม่นบ่พอ ในนาในนามีข้าวเออในนามีข้าวในใน โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกแน่
ในนามีข้าวในน้ำมีปลา
เอ อนี่ตาทองเว้าแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าไหมมึงตาทอง
ในน้ำมีปลา
อืม
ในนามีข้าว
นาน <laughs> ลูกสาวผันเว้าบ่เป็น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตลกแน่เด้อ
<laughs>
ลูกสาวเว้าบ่เป็นขนาดยังบ่ทันเฒ่าได้นี่พี่น้องโอ้ยเนาะ
ว่า
ทอง
ว่าผิดว่าดีคือกันเลยเนาะพี่น้อง
<laughs> อย่าว่าแต่แต่เฒ่าหนุ่มๆก็คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยคือกันนี่เว้าก็เว้าเถอะโอ้ยสมองไปหมดล่ะ
พอมาเลย
ไปตาทอง
พูดยางไปขาดทุนขาด
ขนาดมันสิมื่นเมื่อกี้ก็เกือบมื่นพากล่องคว่ำล่ะตาทองเลยพายางมาทางพี่โอ้ยตาทองได้หลายอยู่ได้นั่นตาทองไป
พ่ออยาก
<laughs> พอกินพออยากอยู่
ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
พอคอหน่อย
ปลาดุกบ่ใครเห็น
ปลาดุกบ่ค่อยเห็นปลาดุกก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าโตได้อยู่นั่นพอ
บ่ถือ
บ่ถึงนะไปพี่น้องลุยกลับบ้านยามหมดล่ะไปขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อลงทงลงทาหายามหลอบยามหลุมคือเก่าล่ะพี่น้องมันมันรัวๆเลยพี่น้องโอ้ยหมดพอยับไปอีกนะ
สวัสดีครับ
โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้าจังไดกะเป็นกำลังให้จ้าให้ตากับยายในเด้อจ้าเด้อขอบคุณแฟนคลับกับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อถ้าบ่มี เอฟ ซี กับแฟนคลับก็บ่มียายกับตาในมื้อนี้เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องไปตาทองยางไปละจ้ะไปลุยกลับบ้านเฮายืนมองคุ้ยหมดไปพี่น้องเบิ่งติล่ะบรรยากาศท้องทุ่งสวยงามพูนพี่น้องงัวโอ้โอ้ลมลมพี่น้องลมลมขนาดจบคลิปให้เบิ่งบรรยากาศนำเด้อจ้าเด้อโอ้โหลมเออปิวสวยสวยงามเลยพี่น้องเออโอ้ยทองสิเทให้เบิ่งนะว่าหอนเหือนเลยพี่น้อง
นี่แหละก็สิ
นี่
พี่น้อง ตัดติดไว้แล้ว
เนี่ยเอาเบิ
มันตายหมด
ดนี่พี่น้องเบิ่งมันตาย โอ้ยหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลายอยู่จ้า มันหมานอยู่จ้าพอได้แกงอยู่เนาะ ดอกดาวเรืองพี่น้อง เหลืองงามดีเนาะพี่น้อง